ทำไม
หล่อจังเลยค่ะ
จริงๆหล่ออยู่แล้ว
เอออันนี้
รอนะคะ
อ่ะวันนี้พี่วินมาในนามของแบรนด์
มาใน
ครับวันนี้นะครับผมก็มาในนามของแบรนด์
character แบรนด์เราเป็นยังไงบ้าง
character แบรนด์นะครับก็จะเป็น feel casual ผมว่าผมชอบคอลเลคชันนี้มากเลยรู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้ทุกวันแล้วก็มันดูมีความเก๋อย่างเสื้อเชิ้ตตัวเนี้ยก็มาด้วย
หล่อเท่ในตัว ได้ไหม
ใช่ผมว่า casual เราเท่ก็ได้หรือว่า ชิลๆก็ได้
วันนี้เป็นการตื่นเต้นไหมครับ ในเมื่อเราเป็นหนึ่งคนที่เขาพูดเมื่อกี้
ครอบคู่
เขาพูดเมื่อกี้
โอ้
มาช้าไปนิดนึงมาช้าไปนิดนึง
ใช่ครับผม การอันนี้เหรออุ้ยทำไมผมไม่ทันผมนี่ตัวยงนะ
เออ
ผมนี่พายเรือมาเลย ครับก็ เมื่อกี้ก็เจอกันแล้วก็ทักทายกันเรียบร้อย
ล่าสุดก็ไปขึ้น คอนเสิร์ตด้วยกัน ก็เป็นไวรัลนะคะท่าเต้นของสอง
ครับผมก็เรียกว่าเป็นลายเต้นที่ เต้นตามไม่ยากนะครับจะมีแค่สองคนเท่านั้นที่สามารถทำได้ขนาดนี้ใช่ งั้นดูเหมือนระยะเวลาในการซ้อมน้อยแต่เยอะนะ เยอะมากๆด้วยนะครับที่ออกมาเป็นแบบนั้นมันเลยยากไง
ไอ้ที่โชว์วันนั้นคือซ้อมมาอย่างดีแล้ว
ซ้อมมาอย่างดีมากหลายวันมาก
ย้อนกลับไปอะไรที่ทำให้เราใจอ่อนไปเพราะปกติเราไม่ค่อยเป็นแขกรับเชิญให้ใคร
ครับก็ด้วยความที่เราสนิทกันทั้งสองคนด้วยแล้วเราก็แบบอยู่อย่างที่นันนี่อย่างเงี้ยเราก็อยู่กับเขามานานอะไรเงี้ยสกายเป็นเพื่อนที่น่ารักมากก็รู้สึกว่าอยากไป enjoy กับเพื่อน
หรือว่าเราไปชดเชยกับสิ่งที่เราเคยทำกับเขาไว้ ในเกมของกฎ
ก็มีส่วน <laughs> ก็มีส่วนแต่ก็รู้สึกว่าจริงๆสนุกอะเราได้ทำงานด้วยกันมาหลากหลายก่อนหน้านี้ครับแล้วก็พอรู้ว่าแบบเขามาชวนไปขึ้นคอนเขาเราก็ดีใจมากๆก็
ตอนที่เขาบอกว่าเขาเลือกเพลงค่ะเรามีแย้งไหมคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าผมไม่ทันตั้งตัวตอนนั้นผมกำลังแบบยุ่งกับงานอยู่แล้วทีนี้ ผู้จัดการผมพี่ก็เลยบอกว่าเขาเลือกเพลงนะครับนะโอเคโอเคพี่ได้ได้ได้เราไปทำอะไรมา พอถึงวันที่จะต้องซ้อมจริงนั่นแหละพี่เปลี่ยนเพลงได้ไหมเนี่ยโอ้โหเพราะว่านานี้กับดิวนี่มาอย่างเท่เลย เราก็เลยไม่เป็นไรเราก็ซ้อมมาอย่างหนัก ให้ลายเต้นออกมาค่อนข้างเรียกว่า
เอกลักษณ์
มีความหลากหลาย ในจังหวะ ใช่ครับแล้วสกายก็จะแบบเต้นกันคนละลายจังหวะ
แต่จริงๆมันเพลงมันต้องเต้นพร้อมกันนะ
ครับ
มันต้องเต้นพร้อมกันนะถ้ามันเป็นโชว์
จริงๆถ้าเราฝึกฟังดีๆเนี่ยจังหวะมีหลากหลายแล้วแต่มันเป็นศิลปะแล้วแต่เราตีความว่าเราจะตีความจังหวะไปหมด ซึ่งศิลปะของผมกับสกายก็ไม่เหมือนกันนี่ก็เลยตีออกมาเป็นคนละรูปแบบ
แต่ในพื้นฐานโชว์คือมันโชว์คู่กันใช่ไหมเพลงเดียวกัน
ก็คู่กันใจโชว์คู่กันแต่ว่าเหมือน แยกจังหวะกัน
เขามิติใหม่ๆอะไรใหม่
ใช่
ซึ่งแต่อย่างที่เขาบอกว่าทีมงานบอกว่าต้องเป็นคู่นี้เท่านั้นที่จะเต้นด้วยกันได้เท่านั้น
ใช่คนอื่นไม่ได้คนอื่นทำไม่ได้
ๆอืม
คนอื่นเขาจะแบบเอาเป๊ะไงเป๊ะเราสองคนนี้เรียกว่าเป็นจังหวะซอยอ่ะซอยเข้าไปอีก อีแอนอ่ะ
อ่า
มันซอยย่อยกว่านั้นอีกใช่
จริงๆวินได้เห็นโชว์คนแรกของเขาไหม
ครับ
ของสกายวันเสาร์อ่ะ
เห็นนะฮะ
เป็นยังไงบ้างกับโชว์นั้น
เราประทับใจ
เอาประทับใจ
ใช่คงคอนเซ็ปต์ของสกายได้ดีแล้วก็ ทำจังหวะตัวเองได้ดีนะครับผมซึ่งพอๆกันเลย
ทุกคนดูภูมิใจในคุณสองคนที่โชว์วันนั้น
ครับ
ได้เข้ามาไปอ่านนะคะ
รอครับ ครับผมก็ เป็นการ create ศิลปะรูปแบบใหม่ๆลายเต้นใหม่ๆที่ใครอยากจะเต้นตามก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับต้องฝึกซ้อม
โอ้ย อ่ะล่าสุด เขาประกาศว่าเป็นคว้ารางวัล
ครับ ใช่
ที่ชิคาโกเป็น
ไปไหนนะ
คว้ารางวัลที่ชิคาโก จากหนังของตัว
งานหนัก งานหนัก
เมื่อวาน วินเป็นคนแชร์
ผมแชร์
เอ๊ะ
ผมแชร์งานหนัง
ใช่
ของหนัง
หนังฮ่องกงจะเราไปเต้น
งานหนัง อ๋อโอเค
ได้รางวัลเดี๋ยวนะ
ครับ
ใครแฮกมือถือวิน
ก็
หรือเปล่า
ดีใจครับดีใจรู้สึกว่าหนังนั้นเป็นเหมือนอีก step หนึ่งในชีวิตของการที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้แล้วก็เป็น international project ที่เราอยากจะร่วมงาน เรา ตอบรับดีในต่างชาติมากๆครับก็ได้รางวัลครับรู้สึกดีใจแล้วก็คุ้มค่าเหนื่อยที่เราเหนื่อยเต็มที่มากๆครับ
ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้จาก เอง
ใช่ครับใช่ดีใจครับจริงๆคือ ชาวฟิลิปปินส์ดูเยอะมากก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับนางเอกเจนล่าด้วยนะครับที่ทำให้ คนดูในฟิลิปปินส์เข้าถึงได้มากขนาดนี้นะครับแล้วก็หลายๆประเทศเลยนะครับ ที่ชม
ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวจะมีบินอีกไหมคะ
ครับก็เดี๋ยวมีไป บินอีกครับ ใช่แต่จะบอกไม่ได้
จะโดน
โดน spoil เหรอ
หลุด
โดน spoil เหรอ ผมเคย spoil เหรอไม่เคยนะ
โอ้ย ก็ที พี่หลุดอันนี้พี่หลุด หลุดออกมาโอ้ย ก็หลายคนบอกว่าเราไม่ค่อยอยู่เมืองไทยเพราะพี่บ่อย
ใช่
สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็พยายามพักผ่อนให้เยอะครับแล้วก็ ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับก็น่าจะช่วยได้เยอะ
ซึ่งได้ออกไหมหรือว่า
ออกกำลังกายอยู่ใช่คือจริงๆช่วงนี้ routine คือจะตื่นเช้ามากตั้งแต่แบบว่า7 โมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาออกกำลังกายก่อนออกไปทำงาน
อื
6-7 โมงก็จะตื่น
อะไรที่มันทำให้เรากำลังนึกถึงในการออกกำลังกายขนาดนี้
น่าจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่ ใช่ใช่ เรารู้สึกว่า เอาดิ
มันเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนาน
ใช่มันเป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่ ก็เลยตรงนี้
ใน part ของวินวินต้องทำอะไรบ้างมันไม่ถึงไหนแล้วคนอื่นเขาไปขี่ม้าคนอื่นไปดูเราทำอะไรเราอย่ายิ้มลูก
นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกันถึงไหนนะพี่
แป๊บนึงถามใคร
ถามเนี่ย
ถามพี่
พี่ๆเนี่ย ช่วยกันถามหน่อยเพราะว่าถามนักแสดงหลายท่านก็ถึงไหนทุกคนก็ถามคำถามนี้กลับมาเหมือนกัน
วินยังกังวลอยู่ไหมเขาบอกว่าถ้าคนไหนไม่มีคิวก็คือจะตายก่อน
ตอนนี้กังวลว่าจะได้ถ่ายหรือเปล่าตอนนี้กังวลมากที่สุดครับเพราะว่า นานเหมือนกันพูดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าจะเริ่มแต่วันนี้ก็จะเริ่มเหมือนเดิมยังไม่เริ่มสักทีครับผม
ใน character ของเราอะ
ก็รอให้พี่
skill ทำอะไรอย่างบางคนขี่ม้าอย่างบางคนก็เป็นฟันในดาบอย่างบางคนของเรา
ของผมต้องมีหมดมีขี่ม้าฟันดาบมี ค้อนด้วย ครับผมแล้วก็คือจริงๆอะผมแอบถามเรื่อง
แต่ละ
character ของตัวละครนี้มา มันมีความท้าทายสำหรับผมมากเพราะว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยแสดงออกสี
บอกชื่อเลย
เร็ว
อะไรฮะ
บอกชื่อเลย
ฟังอยู่ตั้งใจฟังอยู่ แล้วต่อ ลูก
ไม่ค่อยแสดงออกสีหน้าไงเพราะฉะนั้น inner เนี่ยสำคัญมากถ้าเราเล่นไปไม่ถูกแดนคนดูจะดูไม่ออกว่าเรารู้สึกอะไร
พี่ปากเกิด
แค่นี้แหละแค่นี้
ไม่รู้เลย ก็คือ
ส่วนเรื่องราวเนี่ยผมจะ
ยากมากพอมันไม่ใช่อย่างมันต้องนิ่งๆมันต้องคุ้มครองนางเอกอย่างเงี้ยมันยากนะ
ไม่รู้ ครับ
ฟังอยู่ตั้งใจ
อ๋อตั้งใจฟังก็ จริงๆไม่รู้เรื่องเลยฮะไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนนี้เรื่องมันจะเป็นยังไง character รู้แค่นั้น
พี่คุยแบบ นี่จะได้ชื่อตัวละครถ้าพี่บอกไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ว่าปีนี้ได้ถ่ายนะ
ปีนี้หวังว่าจะ หวังว่า ก็ล่าสุดที่ผมได้รับข่าวมา ก็คือ เดือน 6นี้เริ่มถ่าย
อ๋อ แสดงว่าครึ่งปีหลังก็ต้องเทคิวกันหมดทุกคนทุกองค์ชาย
ใช่ ใช่
ติดตามได้นะครึ่งปีหลังนะ
ครับติดตาม
character นิ่งๆโอเค
ว่าจะเลื่อนอีกไหม
ค่ะพี่เปิดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ